วันนี้ก็พบป้าปาแน่และก็น้องภีมสถารามงามบ้านโป้งกองเมืองเพชรของทางโตร้านข้าวคนช่วยวันนี้จะมาทำไรคะ
วันนี้จะมาเล่นเกม
แรงใต้ค่ะ
วันนี้จะมาเล่นเกม ROV ค่ะ
ROV นะคะมันเป็นชื่อ ROV แรงใต้นะคะเป็นเด็กใต้
เฮ้ย เรามาเล่นขี้ห้อง
มันเป็นยังไงคะ ROV
จะแบบแบบนี้ อืม อืมอืม เอ้ย
โอ้ เต็มตัวค่าช้าเอาตอนนี้ค่ะ เราทั้งมาหนังถับค่าอยู่ว่ะ เพราะความสมูทในการถ่ายคอนเทนต์ของเราอ่ะ
ปีสัน อย่าง
นางพญาปีศาจอะไร ต่อทั้งชื่ออะไรอ่ะ
ก็ชีรถทั้งอ่ะ
เปิดพัดลมเปิดยังไง
นางพญา
ก็ชีรถทั้ง
เท่านั้น
จะทั้งเลยอ่ะ
ปกติ
ทางโตอ่ะ
บอกว่าที่ห้องมา
เดียวตั้ง
เออเป็น
ฮะ
คือเป็นคือเป็น สามแปดสาม สาม
มารถได้อ่ะ
สาม
เอาเลย
ห้าหก
สามแปดสาม
ห้า
ห้าหกหกห้าก้อนห้าก้อน
หัวเลย
ห้า
สับ
ลบหกไปก่อน
บังไปซื้อของ
ห้าหกหกไม่ใช่หกห้าสามแปดสามห้าหก
อืม
หก อ่า
เออเลิกลาอะไรกันครับเฮ้ย
มาต้อง ที่ฉัน
พูดด้วยนะคะเราพูดไม่ถูกกับเกมเนี้ย
โอ้ได้นะ ก็แป๊บนึง
นี่กำลังทำไรอยู่เชิญอยู่เหรอ
นะ ไอ้กินชัว
ว้ายตัวนี้เซ็กซี่ว่ะ
ไอ้กินชัว
ตัวนี้ชื่ออะไร
วันเนี้ย แม่ แม่แม่นางน้ำแพง
นานาน้ำแข็งไอ้ยาสวยนะมันแตงโมเลยนะสวย
ตาน่ะ
สวยนะ
ผมชมพูด้วย
ผมชมพู
ใครกินหมูย่างไหมเอ่ย
มีคนมาเสนอหมูย่าง
มีของกิน
โอ้เด้งไปเลยค่ะหมูย่างไม่ท่ายแล้ววะคอนเทนต์นะ
ถ่ายก่อน
นี่อ่ะได้ลูกวัว
หมูย่างไม่ได้เลย
เอาเหมือนกันครับ
คนละห้าไม้ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสองห่อไหม
ได้ยินแล้วหมูย่างไม่ได้เลยค่ะเด็กคนนี้ไง
ครับ
เด็กคนนี้ไง
ถ้ามันก็ต้องเสือ
เด้งหนังทึ่งเลยค่ะได้ยินหมูย่าง
ตาแล้ว
อืม
เด้งเลย
มีแล้วมีที่เขาว่าหมูแล้วมีก็จะวิ่งทันที
เด้งไง
น้องหมูน้องก็ตาที่ได้คนละห้าไม้พอไหม
ค่ะ
โอเคอ่ะ
พอ
โอ้ย
เอาเอาทั้งซอสอรี่ไง
ข้าวเหนียวพอไหมห่อนึงคนละห่อเบาๆ
ของมันเติงนี่นี่เลย อะไรทำไมมันทำอะไรมันรูดนาน
เอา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 หอคอ ทั้งก่อน
ห่อพึ่ง
หอคอ
หอคอยแล้ว
ข้าวเหนียวห่อพอเปล่า
เอามึงเนี่ย
เออ
เราสองห่อมันติกัน
เออ
ถ้าห้าไม้ก็ ก็ข้าวเม็ดเดียวกิน
แล้วมันไม่อิ่มเห็นไหม
ทีละเม็ด
เอาสองห่อ
ตากินห้าไม้
อีเบอร์วอเตอร์ฟาวเวอร์
แต่นั้นไม่สามนะมีจำไม่น้ำแข็ง
ตัวโคเธอชื่ออะไรตัวเนี้ย
ชื่อแม่น้ำน้ำแข็ง
เจ้าแม่นะเจ้าแม่น้ำแข็ง
แม่นางน้ำแข็ง เจ้าแม่น้ำแข็งยาเจ้าแม่เลยอ่ะ
ใช่ ใช่
มันแม่น้ำนึ่งเลยนะ
ได้ได้ได้
คนละ
เจ้าแม่น้ำนึ่งไหมอ่ะ
จะไปน้ำแข็ง
น้ำแข็งเหรอนึกว่าเจ้าแม่น้ำนึ่ง
อะไรนี่
ใช่อ่ะ
ดอบแล้วเจ้าแม่น้ำนึ่งอ่ะ ละพิษไหลลงมาละ
ไม่ใช่ใช่เด็กเราเนี่ย
ต้อง
เธอปล่อยพลังอะไรเธอรีวิวเลยนะแต่ว่ารีวิวไม่ถูกอ่ะ
ครับ
ในตัวเธอตัวไหนอ่ะตัวชมพูเนี่ยเหรอ
เอิม ใช่
ชมพูเนี่ยใช่ไหมตัวที่มีลอดเขียวๆเนี่ยไหม
น้องบัวน้ำส้มไหม น้องบัวน้ำส้มไหม
ใช่
เอาครับ
น้ำส้มใคร
เราที่ชื่อคือเรือ
เหลือต่อ
อย่าเพิ่งดิฟาร์มก่อน
นี่ก็ฟาร์ม
มังกรไม่ฟาร์มไม่มีไปฟาร์มมังกรแล้ว
อ่าตัวอะไรเธอกำลังสู้ตัวอะไรมังกร
มังกร มังกร
จัดการมังกรนะ
โอ๊ย
ไอ้ไอ้ไอ้ สู้มัน
มาเอ้ยหนูแหวนพี่ภูมาขัดขวาง
คัดขว้างเหรอทำไมคัดขว้างอ่ะพี่แฟบได้
มาต่อสู้ได้ค่ะเด็กแหวน
สู้ได้ไหม
มาต้องต่อสู้
อ๋อต่อสู้อ่ะ
ไม่ไม่ไปไปต่อสู
ถ้าจะต่อสู้อ่ะต่อสู้
้ ต่อสู้
เออ อะไรคะ ไอ้ตัวนี้น่ารักว่ะ <laughs>
ไปไป
ว่ายมีกล้องนะกล้อง
อะไร
อะไรมันรุ่นออกมาไม่ได้
เรียบร้อย
โอ้อะไรอ่ะตายเหรอ
พี่เอาอีซี่ก่อน
เป็นไร
เออลืมเออลืม
มันเป็นไรมันเป็นไร คือ
นี่คือ easy แล้วไงน้องพิมคิดดูดิแค่ normal กับ hard อะ
มันไปไหนกันนะ
ผู้ไหน ยูเฮดีบอ
แรงเราแรงไม่ถูกเกมเนี้ย
ยูเฮดีบอ ผู้อยู่ไหน
เดี๋ยวพี่แฟบพี่แฟบยอบอยู่แบบเนี้ย
มา
น่าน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 ตายโหดนะ
ไปแล
ตายโหด้
ว
อ๋อรถข้างตายโหด
อืม อืม
เอาลาว <laughs> ดูหน้าเลยเลยค่ะเธอเสียวแล้วมึงอะ
น้องพิมฟาร์มน้องพิมน้องพิมฟาร์มก็ได้นะ
พี่บอก
อ๋อพิมน้ำนะเนี่ย
ไอ้ไรอะ ข้างกำลังเป็นต้ออยู่นะ
ขอพิมน้ำเลี้ยงสู้อ่ะ
น้ำอยู่นะพี่แฟบบอก
ไปฟาร์มมาไปฟาร์มมา อะไรเนี่ยอะไรดังตึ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 งตกป้อมน้องพิม เฮ้ย โอ้ยตกป้อมเย้
น่าน
มีแข็งไปซะ
ความตึง
ป้อมแตก
กูได้คิดตัวใหญ่แล้ว
ปอมแปม
คนละป้อมเลยเว้ย
<laughs>
งั้นป้อมมีชีวิตอันนี้ป้อมไม่มีชีวิต
อันนี้ป้อมป้อมปราการใช่ไหม ป้อมแป้มเอโฟ
เดี๋ยววันเอาผมเจ็บ
ไอ้ไรหมอผมออกมันกี่กายไง
เพราะมันเจ็บไง
เจ็บไอ้ไรเอามือไปโดนผมไงนี่
จะหนีอีกแล้วเหรอเลือดขนาดเลือดเยอะๆบอกพี่บัวนะยังหนีอ่ะ
ไฟเลยค่ะไม่ต้องไม่ต้องยอบ
ออกของนี่ว่า ออกของนี่ว่าเอาเข้ามาเอาของ
อ่อยให้มันหน่อยนะแฟบมันเป็นน้องมันยังเด็กอยู่
มันยังออกไม่ได้
เดี๋ยวบอก
มันต้องเลย มันต้อง
เดี๋ยวบอกดาบแดงใส่
เริ่มเกมให้นานๆก่อน
แล้วมีเดี๋ยวบอกออกดาบแดงใส่ ไม่เอาก่อนดาบแดง
ตึ๊ดตึ๊ดโอ้ปล่อยพลังมัน โน่ยเริ่มเสียอารมณ์นะแพ้เริ่มเสียอารมณ์
ไม่เล่นแล้ว
เอาไม่เขาไม่เล่นแล้วค่ะ อะไรมีหัวร้อนไหมคะ
แต่พูยังไม่ได้ตีป้อมนะมีแต่หน่อย
ไม่หัวร้อนไม่หัวร้อน
ยังไม่ได้ตีป้อม ยังไม่ได้ตีป้อมใหญ่ดี
มันก็จะออกแล้ว
ไม่หัวร้อน
ออกโดนแบนไม่ได้ตีป้อม ไม่ได้ตัดสินที่แป๊ะ ไม่ใช่แป้งดิ แต้ม
แต้มคะแนน
ตัดสินตรงป้อมเลย อยู่ที่มึงบอกไม่ใช้
ก็แป๊บหนึ่งคลิปยังไม่เกิดเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
คลิปพิมพ์ยังไม่เกิด
อ่าเดี๋ยวพวกฟังล้อนะ
เริ่มมีความหัวร้อนอ่ะอ่ะ รอให้คิดคิดคิดเกิดก่อน
มีตีป้อมด้วยเดี๋ยวพวกฟาร์ม
คลิปเกิดแล้ว
เกิดแล้วจัดไป
อยู่ได้ไหม ไม่ใช่แต่อยากจะ คงหอ หาเรา
ตื้อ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 
แฟนกัน เงางาน
สองวิหาย
นี้ยังนี้คือรับ
หนึ่งวิจะซ้ำ ยะ
เพื่อเก้าบาท ยังเอากัน
หลอกอะไรวะ
ที่เราชิมคน
กูของเต็มให้ก็ของเต็ม
ชิม ชิมชิมสุขภาพเรา
อืมชื่อคนคน
ก็
เงียบเงียบเงียบไหม พอมันเงียบเงียบพอหนึ่งวันเราวิวไม่ถูกกับเกมนี้
แบบนี้ชอบจะเป็นปัน
แล้วถอยไป
เล่นไม่เป็นเกมนี้
ตึง พี่สัน
เป็นแต่
ขออยู่ด้วยไหม
เล่นเป็นในเกมเกมเชฟเป็ด
เจ๊ไปจะเดินเดินถอย
เกมอูดมันเป็นเกม ไอ้ไรโอ้เยอะเพอเว้ยอย่าเยอะเพอดิเฮ้ยอย่าเยอะเพอ
นักฟัง
นะเยอะเพออะ
พี่สัน
เข้ามาเข้ามา
มา
เข้ามา ตายตาย
หน่อย เงาเงานี้ซึ่งก็ซึ่งก็มีสิ่งมีสิ่งแต่กล้า
ไอ้รู้มั่งที่กูเพิ่งฉีดวัคซีน
พี่แฟบฉีดวัคซีนเป็นไงมั่งฮะ
ไอ้รอไม่ได้ฉีดวัคซีน
ชิวชิวไหม
ไม่
ปวดหัวไหม
ไม่ไม่เมื่อย
ชิว ชิวชิว